มันเล็กทำไม่ถั่วพี่เทพ
เอาเลยเว้ยอุ้ยฮะทำไมออกง่ายจังอะดราก้อนอะ
ใช่เหรอ
เดี๋ยวก็บอกเลยพี่
ไปจอ
เลยกูทำอะไรวะ ไปเดินไลฟ์จอหน่อยดิ
มึงกระชายอยู่น้องโอ้โหพระรามออก
ขอดูหน่อยดิพี่เนฟ
ผมด้วยผมด้วยผมด้วย
ดูหน่อย ไลฟ์จอให้ผม
โอ้โหยังไม่กระชายออกเต็มออกแต่พระราม
พี่กองจัดไปสามแล้วรู้ว่าพระรามเหมือนกัน
ในบ้าน
ยังไม่ได้แต่เป่าไอ้อ้วน
ไปน้ำด้วย อุ้ยปล่อยอ้วนเลยเหรอ
อืมได้เป่าไอ้อ้วนมาสองอ่ะ
โอ้ย
คุ้มอยู่นะ
โชคดีจังวะที่จะได้เป่าอ้วนสองเนี่ย
แต่ไม่ได้ปืนกับตัวนะพี่ก้องอยากได้ปืนกับตัวพี่พี่ก้องได้บ้างปะ
แอสซินหัวหนึ่งหัวสอง
ตายหนึ่ง
ไป
เบสกูละ
เอ้ยอย่ายิงอย่ายิง ไปยิงเขาทำไม ผมได้พี่มา
ตามพี่กูพี่
เอาไปปืนเพื่อนพี่อ่ะ ผมได้แค่ปืนอ่ะ ปืนพี่อ่ะมาเก็บได้หมดเลยไม่ได้กูไม่ได้
มึงดูมันให้กูดิ
เฮ้ยตามมันไม่โกหก
เล่นได้จริงหัวเป่าเนี่ย
ที่ไม่ไม่กลัว
มึงก็ได้ไม่จริงคนค้า
ไม่ขึ้นแล้วเหรอ
เออ
มามามา
อ๋อ ไปดิไปดิไปดิ
มันไล่กูยัง
ไม่ไม่วิ่งวิ่งเล่นด้วยกัน
ทีเจโดน
เดฟตัวขาวตัวขาวตัวขาวดูไม่เลยพี่เดฟตัวขาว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 หน่อยตัวขาวตายตัวขาวตายแล้วแตกหลังหลังเต็มเลยหลังเต็มเลยหลังเต็มเลย
แตกแตกแตก
แตกหนึ่ง
ตายตาย
ซีเจดูไม่เลยซีเจดูไม่เลยซีเจดูไม่เลย
ยัดยาวยัดยาวกูขึ้นมาแล้วเอาดิเอาดิตายอีกหนึ่ง
สองตัวพี่เดฟออกไปเจอสองตัวพี่
เฮ้ยหน้าผมหน้าผมหน้าผมได้กลาง
แตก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 ตัวทีเจตัวทีเจ
ไม่ไม่มันตายแน่มันตายแน่ลากตัวแรกพี่เดฟ
ทีเจตัวผู้หญิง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 
ตัวผู้หญิงตัวผู้หญิงตัวผู้หญิงแตกแน่แตกแน่แต่ผมยิงหลังอยู่ผมยิงหลังอยู่ตาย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 คันนี้กี่แตก
เอาดิส่วน
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเข้าเข้ามาได้เข้ามาได้เข้ามา
หน้าคุณไม่เลยไอ้แบงค์ไอ้แบงค์แตกแตกไอ้แบงค์แตก
ลงไปเลยพี่เดฟ
ผู้หญิงผู้หญิงหน้า
เยอะนะ ไป พี่เจลงไปเลย
ผู้หญิงหน้ากูด้วยนี่ตัวผู้หญิง
ผมไม่ตายเนี่ย
ไม่ได้ปืนเลยป่ะ
ขึ้นสองกล่องตัวนั้นไอ้แบงค์ ตัวเดียวเลยโล่งๆเลยตัวเดียวเลย